สวัสดีจ้าพี่น้อง
ย่าหนู ดิย่าหนูอยาก
มื้อนี้อาหาร น้ำพริกถ้วยเก้าค่ะ น้ำพริกกะปิ
อยาก
กับต้มจับฉ่าย
ย่าหา
ทอดไข่จ้ะอะไรคะอะไรนั่งลงก่อน
หนูอยากดิ
นั่งลงเดี๋ยว เอาอีก ใส่ซอสอีกเหรอ
ใช่ ให้นี้บ่
โอ้ย โอ้ยอ่ะเอา
มันใส่ไป
เอาเอาโอ้ยกินข้าวกับไข่กับน้ำซอสพี่น้อง มาได้จ้ากินข้าวนำกันจ้า
อือหือ
ว้าย คุณย่ากับคุณหลาน กินข้าวค่ะ เดี๋ยวตะเสาค่ะเด้อพี่น้อง กินทั้งข้าวเจ้ากินทั้งข้าวเหนียว กินทั้งเจ้าทั้งเหนียวจ้ะพี่น้องจ้ะ ยอดงามๆเห็นหรอ เป็นไง อย่างงามเลย <laughs> ยอดอย่างงาม กินเลยค่ะกินเลย
หนูปลุกตัวหนู
ครับผมครับผม
หนูเอาเลย
น้ำพริกกะปิ ไข่เจียว กับต้มจับฉ่าย อืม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  อืมอืม
อย่า
อืมอืม
หนู
อืมยับป้อนไหม
น้ำน้ำ
อืม
น้ำ
น้ำน้ำ
อย่าหา
ครับผม พี่น้อง กินข้าวแล้วจ้ะ
ให้น้ำดูค่ะ
<laughs> พี่น้องกินน้ำอยู่ค่ะว่าซั่นมา <laughs> โอ้ยแค้นเอายากินน้ำแนะนำ แค้นเขา ต้มจับฉ่ายกินแล้วพักนี่แหละพี่น้องอย่ากินดีหลาย รายได้บ่มี หายาก กินซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องแนวอยู่แนวกินข่อยก็ได้ ไปใส่กับพวกผลไข่กับปลากระป๋อง พี่เอาข้าวอีกไหมอ่ะ
เอาเข้าดิ
ถึงนั้นเราป้อนอ่ะ
ไม่อิ่มแมวอิ่มแมว
ได้กินนะ
พี่น้องอิ่มแมวครับ
พี่น้องอิ่มแล้วครับว่าซั่นว่าใส่ขนมอ้าย เอามาให้ยาปอกให้แล้วแกะให้แล้ว
จ้ะ
อืม
ยิ้ม
อืม
ยิ้ม พี่หน่อย ไม่ได้ ย่าหนูตัวดีอ่ะ
ฮะ
ตัวดี
โอเค เชื่อเชื่อ
ย่า
ครับผม
ไอ
อยู่กับหลานก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ตุ๊กแกหนูเนี่ยไอ้ตุ๊กแก ลงมาไอ้ตุ๊กแกอยู่นั่นไง
ตุ๊กแกอยู่ไหน
ข้าง ไอ้ตุ๊กแก
อ๋อ
เนี่ยที่เจเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกจิ้งจก
จิ้งจกจิ้งจก
เห็นจิ้งจกเอิ้นตุ๊กแกพี่น้อง
จิ้งแก จิ้งจกจิ้งจก เอา
คุณย่าอยู่กับน้องมาเฟีย
ยายหยิบตู้เย็นหนมหนูชี่
อยู่ พี่ไปขึ้นเอาสิ
หยิบตัวชี่หนึ่งตัว
พี่น้องมื้ออื่นลอยกระทงเนาะ คันข่อยบ่ยากข่อยสิเฮ็ดกระทงให้หลานอยู่ ไปซื้อเขามันแพงเลย
วิ จิ้งจกจิ้งจก
อันละ 100
ตุ๊กแก
50
จิ้งจก
ถ้าเขาเฮ็ดงามเนาะพี่น้อง
จิ้งจก
เขาเฮ็ดงาม
จิ้งจกจิ้งจก
ข่อยก็มีใบตองอยู่
เขาใหญ่ๆ นะ เขาใหญ่ๆ นะ
มีใบตองอยู่ก็เฮ็ดเอา
จิ้งจก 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 ตุ๊กแกอะ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก ตุ๊กแกอะ ตุ๊กแกหน่วยไหนน่ะ
ตุ๊กแกอยู่บนข้างบน
ตุ๊กแกหน่วยไหน
แกอยู่ข้างบน
ตุ๊กแก ตุ๊กแกหน่วยไหนน่ะ
อยู่ข้างบน
ย่า นมหนูไหนอ่ะ
นมพี่อยู่ไหนครับ
นม หนูตู้เย็นเปล่า
เฮ้ยเย็นเหรอ ไปเอามาสิ
นี่หนูตัวหนา
ตัวอะไรครับ
ตัวสี
บ๊ายบายพี่น้องก่อน
น้อง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ชิบชิบ
เออ ผมน้องมาเฟียครับ
ไม่จ้า
ผมน้องมาเฟียครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะหก มันจะหก แกงงาสิหก เออ เดี๋ยว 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 เอาปิดคลิป เอาบ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วครับ บ๊ายบาย